นี่เลยที่นิดได้ก็มีปลาสองเนาะ อะไรอะเป็ดกับไก่ได้ไปหนึ่งอยู่ที่ 15ยูโร99ต่อหนึ่งใบนะ ราคาปกติ 22.95 นะคะ คือมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะ แล้วนี้ก็คิดคิดดูนะคะว่า อันนี้ 57คูณ120 แต่ว่าสีก็เนาะ
Ja, dieser cool.
สั่ง Jägerschnitzel ก็คือ Schnitzel แล้วก็มีตัวซอสเห็ดนะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็นี่เป็นเซตที่นิดชอบนะคะ ก็ดูไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อนเนาะ คราวหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ โนเมนจ่ายไป 327 ยูโรกับอีก 10 เซน คือของมันเยอะจนนิดไม่แน่ใจว่าอะไร แล้วก็ขนมน้องซาร่าฟิโอนาเหมือนกันนะ ก็ซื้อสำหรับเดินทางไปฝรั่งเศสนะ จะได้มีขนมกินในรถ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิดกำลัง
Servus.
จะเข้าเมืองกับโนแมนนะนิดจะไปซื้อถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อย่างที่เห็นเลยเนาะช่วงคริสต์มาสอะคือนิดกับน้องซาร่านิดต้องใช้ถ้วยเล็กอะแล้วน้องซาร่าก็ใช้ถ้วยที่แบบที่เรามีที่บ้าน คือจริงๆมันใช้ได้แหละ แต่นิดอยากให้มันเข้าเซตกันนะคะ เป็นถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเพื่อนมาบ้าน คือมันจะได้มีพร้อมอะเนาะแบบขาดขาดเกินเกินนี้ก็ไม่ชอบนะคะ แล้วก็ จะไปดู ทรายแมวด้วยนะ คือเราจะไปหลายร้านนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกับพวกเรานะ
แวะมาซื้อทรายให้แมวนี่ซื้อของยี่ห้อนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ราคา9ยูโร99ก็ถุงละ 10 ยูโรนะ ได้ไป 3 ถุงนะคะ ซื้อไปตุนไว้เลยนะ ช่วงนี้เขาใช้ไม่บ่อยนะคะ เพราะว่าแมวเขาออกนอกบ้านด้วย แต่ก็ ต้องเปลี่ยนให้เรื่อยๆนะ ก็ต้องซื้อไปตุนไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ไปดูอาหารแมวต่อ Was zum Essen ให้แมวนะ ตรงนี้ก็เป็นทรายแมวทั้งนั้นเลยนะคะ เขามีหลากหลายให้เลือกนะ แล้วก็คือราคาถูกก็มีนะ แต่เราชอบอันนี้เพราะว่าคือฝุ่นมันไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ดีด้วยอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นบ้านแมว คอนโดแมวเนาะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่
Oh, hier ist noch.
เนาะ
Sehr schön.
อันนี้สวยนะ สีเทา
Ich will auch rauf.
<laughs> อยากขึ้นไปด้วย
Ja. Aber wie kommt man da ganz hoch?
แต่ สวยนะ คือข้างหน้าเราเห็นสีขาว อันนี้สีเทาขาว อันนี้สวยอะโนเมน แต่ว่าเราอยากจะทำหลังบ้านให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยซื้อใหม่นะคะ อันนี้อยู่ที่ 430 ยูโรนะ อันใหญ่นะคะ
Da können wir oben laufen. Schau mal hier ganz oben.
เนี่ย
Ich will auch hoch.
<laughs> นอนข้างบนทีนี้ใครกวนไม่ได้เลย Jetzt kannst du nicht mehr ärgern und da oben schlafen ฮะ
Mhm.
เนี่ยตรงนี้ก็มีเอ้ยลิซี่ต้องชอบนะแม่เนี่ยลิซี่ต้องชอบแน่เลยอะ
Mhm.
ลิซี่ชอบนอนในเนี้ย
Oder hier.
ทีนี้จะได้ไม่ต้องแย่งกันอะอุ้ยนี่อีกอันหนึ่งใช่ไหม อุ้ยอันนี้ดีอะ
Mhm.
ต้องรีบทำเพิงหลังบ้านให้เสร็จเร็วๆนะปีหน้ายังไงก็ต้องทำนะคะ โอเค ไม่ใช่ปีหน้าสิปีนี้
Essen.
ผ่านมาเร็วมากเดี๋ยวไปดูอาหารแมวก่อนนะ อยากจะดูยี่ห้อ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ เพราะมันเยอะไปหมดเลย ฮะ
Deswegen.
ตรงนี้ก็เป็นอาหารแมว อันนี้เป็นยี่ห้อที่แมวนิดกินนะคะ ของ Canin Royal แต่ว่าที่บ้านยังมีอยู่นะ มีกระสอบใหญ่นะคะ เนี่ยกระสอบแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูอาหารเปียกอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นบ้านแมวสำหรับแบบใครมีแมวตัวเดียวอะเนาะ อ๋อนี่ของหมา หมาแมวใช้ด้วยกันได้นะ ยังหาไม่เจอเลยนะ นิดดูอาหารแมวของยี่ห้อวิสคัตนะคะ ซื้อไปแบบตุนเอาไว้เผื่อฉุกเฉินเนาะ หรือไม่ก็ช่วงเย็นนะคะ ช่วงกลางวันนี้จะให้เขากินยี่ห้อสีน้ำเงินเนาะของกรอมเมตอะ กลางคืนก็จะต้องให้กินยี่ห้อถูกลงเพราะมันเหลือทิ้งทุกวันเลยนะ ตรงนี้เป็นน้ำแมวนะ ที่แบบ อ๋อไม่มีที่ร้านนี้ไม่มีน้ำพุแมวนะคะเนี่ย จะทำให้แมวอยากดื่มน้ำเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องแบบ น่าจะต้องเสียบปลั๊กไฟตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ถ้วยอาหารแมวคือน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็ที่รอง อันนี้ที่บ้านเราก็มีเยอะนะคะ ไม่จำเป็นเลย ในลิ้นชักเนี่ยแบบไม่ได้ใช้ก็มีนะ นี่เป็นถ้วยทั้งนั้นเลยนะคะ มีหลากหลายให้เลือก แต่ว่าราคาจะสูงกว่าที่นิดซื้อเป็นประจำนะ แต่ว่าอันเนี้ยหลักๆนิดก็มาซื้อที่นี่นะคะ แบบเนี้ยที่มันแบบว่าจะอยู่ได้นานๆ อยู่ได้แบบ10 ปี คิดว่าไม่น่าจะพังอะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้ดูทนทานนะคะ อันนี้แบบอันเดียว อันนี้แบบคู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยชอบนะคะ ที่บ้านมี2อันนะ สีขาวกับสีดำ โอเคค่ะ งั้นก็คงเสร็จแล้วนะ เพราะว่าโนมันบอกไม่มีนะคะ ร้านนี้ ตรงนี้นี่เจอขนมแมวที่เป็นแบบแท่งๆ อันนี้1แพ็คมี10ชิ้นนะ นี่ได้ปลาไป2แพ็คนะคะ2ถุง แล้วก็ได้กระต่ายกับเป็ดเหรอ เนี่ยนี่ได้ไป1อัน แล้วก็อันเนี้ย เดี๋ยวนะขยับก่อนนะคะ นี่เลยที่นิดได้ก็มีปลา2เนาะ อะไรอะเป็ดกับไก่ได้ไป1นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อแกะ กับห่านเหรอ1นะคะ หรือ2 <laughs> คือเนี่ยรวมๆกันอยู่นี่เลยนะ กระต่ายกับเป็ดนะคะ คือมันมีหลากหลายเนาะ นี่ก็เลือกๆไปนะคะ อันนี้ได้ไป3เลยนะ เนื้อแกะกับเป็ดนะคะ ก็ทั้งหมดตามนี้เลยนะ แล้วก็ คือนิดจะต้องซื้อให้ครบ 40 ยูโร เพื่อนิดจะได้แบบสะสมแต้มเนาะ แล้วก็จะได้เหมือนแบบลดราคานะคะสำหรับการซื้อครั้งหน้าอะไรเงี้ย ก็เลยต้องซื้อให้ครบนะ ก็จะได้ประหยัดเงินด้วยนะคะ น้องมันอยู่นู่น ยะ เสร็จแล้วนะ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่เราซื้อนะคะ สรุปได้ทรายมา4ถุงเลยนะ เกือบ40 ยูโรนะคะ แล้วก็ขนมแมว นี่เป็นทั้งหมดที่นิดได้มานะคะ แล้วก็นี่เป็นใบเสร็จนะ นิดจ่ายไป 43 ยูโร 92 เซนต์นะคะ ก็เหมือนได้ลดราคาไปด้วย แล้วก็ได้สะสมแต้มนะ แต้มก็เหมือนนิดประหยัดไป1ยูโร14 เซนต์นะคะ ก็ประมาณนี้นะ
นิดมาดูถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยว คือนิดเคยมาซื้อตรงนี้นะ สีขาวธรรมดานะคะ ไม่เอาสีอื่น เพราะว่าจะได้เข้ากับเซตที่บ้าน แล้วก็ไม่เห็นนะตรงนี้ ต้องดูไปเรื่อยๆนะ เพราะเขามีเยอะอยู่ ก็ รุ่นเก่าไปรุ่นใหม่มา อุ้ยมันก็สวยนะ นี่แต่ว่ามันไม่ คือนิดอยากได้ลึกๆนะคะ แล้วก็ใหญ่ๆอ่ะ ลึกๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใหญ่ จะได้ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ <laughs> หนูมันมาไม่ทันไรเลย นั่งพักแล้ว เดี๋ยวนี้ขอเดินดูก่อนนะ วันนี้ต้องได้นะคะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้เป็นพวกกระปุกใส่อาหารแห้ง อันนี้เป็นรุ่นที่นิดใช้สมัยก่อนนะคะ ที่ซื้อ เดี๋ยวนี้ก็ราคาสูงขึ้นแล้วนะ ชิ้นหนึ่ง699นะคะ อันใหญ่ อันเล็ก599เนี่ย แล้วก็ขนาดนี้นะ399 เล็กสุด299 เมื่อก่อนนี้ซื้อ ถ้าจำไม่ผิด1ยูโรนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็1ยูโร99นะ เดี๋ยวนี้เขาก็ออกใหม่นะคะ เป็นแบบกระปุกแก้วฝาพลาสติกนะ กระปุกแก้วฝาไม้นะคะ แต่ว่าดูอันเล็ก899 999 แต่ว่าคือมันดีตรงที่ว่ามันจะไม่มีแมลงเข้าไปนะ อุ้ยอันนี้สวยนะ1199 ใส่เส้นพาสต้านะคะ กระปุกไม้ก็มี คือฝาเป็นไม้นะ ข้างล่างเป็นแก้วนะคะ อันนี้ก็โอเคนะ มีหลายขนาดด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบแบบแต่งบ้านนะ อุ้ยอันนี้ก็สวย แต่ว่าโอ้โหราคานะ อันนึงน่าจะเกือบ1,000 บาทเลยนะคะ 29.95 แต่ว่าสวยนะ ดูดีนะคะ ถ้าใครอยากให้ครัวของเราดูสวยดูดีก็ต้องซื้อนะ ลงทุนนะคะ ที่ใส่เกลือพริกไทย ตั้งโต๊ะนะ ซอสอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ครกก็มีนะคะ หลายๆคนหอบมาจากเมืองไทยนะ ที่เยอรมันก็มีขายอยู่นะคะ อาจจะต้องดูนิดนึง ตรงนี้เป็นหม้อกระทะ คือนี้ยังไม่เห็นถ้วยนิดเลยนะ ตรงนู้นเป็นแก้ว ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นถ้วยที่นิดเจอที่เหมาะสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใบใหญ่สุดเนาะ แล้วก็มีหลายลายนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ 15.99 ยูโรต่อ1ใบนะ ราคาปกติ 22.95 นะคะ คือมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วนี้ก็คิดดูนะคะว่า โอ้โห มันแพงมากเลยนะ 4 ใบ หรือไม่อาจจะต้อง 6 ใบด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยแบบรอก่อนนะ เดี๋ยวไปดูร้านข้างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดกลางแล้วก็เล็กลงนะ เล็กลงก็ 599 คือทำไมมันแพงขนาดนี้ ถามว่ามันเป็นแบบยี่ห้ออะไร นิดก็ไม่เห็นยี่ห้อเลยนะ ไม่มียี่ห้อบอกด้วยนะคะ เนี่ยเป็นถ้วยธรรมดานะ ซึ่งถ้าเราไปซื้อบางที่มันจะมียี่ห้อติดอยู่เลยนะคะ แต่อันนี้ไม่มียี่ห้อด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูร้านอื่นแทนนะคะ ไม่มียี่ห้อ ไม่เห็นยี่ห้อเลย
โอเค แต่ว่ามันสวยเนาะลายมันสวยนะคะ ราคามันก็เลยสูง โอเคไปค่ะ เดี๋ยวไปร้านข้างๆกัน อยู่นี่มาหาดูจาน ที่โพโคนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นแผนกห้องครัว กำลังจะเข้าสู่พวก ห้องน้ำเหรอ ตู้ในห้องน้ำ เนี่ย เขาก็มีให้เลือกเยอะนะที่แล้วราคาก็โอเคนะคะ นี่เตียงนอน ทางลัด ไปต่อพวกเรามาดู จานน่าจะอยู่แบบตรงที่เราจ่ายเงินเลยนะคะ มาดูตู้ต่อนะ ก็มาดูไว้นะคะ เพราะว่าอยากจะเอาไว้ในห้องฟิโอน่าแต่ว่าจะเอาของแบบว่าที่มันแบบเกินอะส่วนเกินต่างๆนะที่อยู่ในบ้านนะคะ เอามาใส่ไว้อะ ที่นี่ราคาไม่แพงนะ โอเคอยู่นะคะสำหรับ เอาไว้ใส่ของ แล้วก็แบบไม่ได้ให้แขกเห็นอะอยู่ห้องใต้หลังคาโน่นนะเนาะ มาดูพรมให้โนแมนนะสำหรับ ใต้เก้าอี้ตอนที่เขานั่งทำงานอะคือมันจะต้องใช้นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเขาทำงานข้างล่างห้องใต้ดินทุกวันทุกวันมันก็เย็นนะ อันนี้จะยาวไปนิดนึง180โนมันบอกว่า เหียจะได้เล็กๆหน่อยนะ อันนี้จะใหญ่ไปนิดนึง ถ้างั้นก็ต้องอันเนี้ย อันนี้57คูณ120แต่ว่าสีก็เนาะ
Ja, die ist cool.
อันนี้เหรอ
Mhm.
น้องมันบอกจะเอาอันนี้ ลดราคานะจาก 21.99เหลือ 14.99ก็โอเคเนาะสำหรับ รองเท้า เสร็จละ เร็วมาก ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหาร หิวนะมาพักกินอาหารเที่ยงกันก่อนนะคะ เราสั่งไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง เครื่องดื่มก็มีสเปซี่กับโค้กนะ
Oh, schönes Bild.
ที่นี่เขาตกแต่งใหม่นะ นิดว่าเขาดูสวยดูหรูกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะ เริ่มหิวแล้วอะ มาแล้วนี่ก็เป็นเมนูของนิดนะคะ นิดสั่ง Jägerschnitzel ก็คือชนิตเซลแล้วก็มีตัวซอสเห็ดนะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็มายองเนสต่างหากนะ ส่วนนมมันสั่งเป็นเมนูปลาแล้วก็มันฝรั่งสลัด มีซอสริมูลาเดด้วยนะคะ กำลังร้อนๆเลยนะ เขาเอามาเสิร์ฟถึงที่ ทีนี้ก็ได้เวลากินแล้วนะคะ Dankeschön นี่เป็นค่าอาหารที่นิดจ่ายไปนะคะ ก็มีโค้ก มีสเปซี่ มี กาแฟเอสเพรสโซ่นะโนมันสั่งนะคะ แล้วก็มีอาหาร 2 เมนูเนาะนี่จ่ายไป 25 ยูโรนะคะ ที่นี่ถือว่าราคาไม่แพงนะ เป็นร้านอาหารในXXX Lutz นั่นเองนะคะ ไปค่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูซื้อของต่อ นิดเพิ่งลงมาจากชั้นบน ชั้นบนก็เป็นร้านอาหาร แล้วก็มีพวกโซฟาขายนะคะ เห็นแต่ลูกโป่งนะ
เดี๋ยวนี้จะลงไปดูจานชามต่อนะคะ แล้วก็ว่าจะดูผ้าห่มด้วยเนาะ แต่ว่าโนแมนไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะ แต่ก็เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันนะคะ ไปต่อ มาดูจานใส่อาหาร แล้วก็จานใส่กาแฟขนมเค้ก นิดว่าจะเอาอันนี้ไปกล่องหนึ่งนะคะ 12 ชิ้น แล้วก็กล่องเล็กนะ เป็นแบบกาแฟนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็ราคานะ นี่เป็นเซตที่นิดชอบนะคะ ก็ ดูไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อนเนาะ คราวหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ เนี่ยอยากได้เซตเนี้ยอีก1เซตนะ ซื้อเป็นกล่องไปเลยนะคะ 18 ชิ้นกับ 12 ชิ้น ก็จะเป็นแบบนี้นะ จานกับถ้วยนะคะ คือมันจะเป็นแบบถ้วยเล็กๆอะใส่ซุปได้อะไรเงี้ย แต่ว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะ เพราะว่า มันจะไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เซตกาแฟคือชอบมากเลยนะ ชอบลายชอบดอกไม้นะคะ เนี่ยสวยหวานนะ ก็จัดไปอย่างละกล่องแล้วกันนะคะโนแมนกำลังดู คือแบบเผื่อว่าเราแบบได้ลดราคาหรืออะไรเงี้ยนะ ก็ต้องดูนิดนึงนะคะ ต้องมีการแบบเปรียบเทียบ <laughs> อันนี้ก็เป็นเซตที่ชอบนะ ขาวดำนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะที่ชอบนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้ลดราคาด้วยก็เลยแบบไม่ได้ดู อันนี้ก็ไม่ได้ลดราคานะ แต่ว่าเรามี 20% นะคะ ก็น่าจะได้ลดไปประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะ คือมันก็มีแบบอันนี้ที่ใส่นมกาแฟเนาะ ที่ทำชานะคะ ราคาก็จะมีบอกชัดเจนนะอยู่ข้างหลังนะคะ ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ อย่างแก้วชาเนี่ยคือแบบโอ้โห <laughs> ใหญ่มากสะใจนะ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบถ้วยสำหรับใส่น้ำตาล คือถ้าซื้อทีมันก็ต้องซื้อครบเซตเนาะ แต่ว่านิดมีบ้างแล้วนะคะ ที่บ้าน แต่ว่าถ้าจำเป็นอะคิดว่าก็คงต้องซื้อนะ อย่างอันนี้นิดมีที่บ้านอยู่นะคะ แต่ว่ามีใบเดียวนะ <laughs> ซื้อไปใช้เองคนเดียวเลยประมาณนั้นเนาะ ถ้าซื้อก็ต้องซื้อแบบนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าถ้วยแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวดูราคาก่อนเนาะ 6,99 ยูโรนะคะสำหรับถ้วยใบนี้นะ แต่มันสวยอะเนี่ยถูกใจนิดมากเลยนะ ลายสวยนะคะ จาน โอเค Einzelne kann man auch hier kaufen, wenn man voll kaputt geht. คือถ้ามันแตกอะไรเงี้ย เราสามารถซื้อเป็นชิ้นก็ได้นะเนี่ย ก็โอเคนะคะ ได้แล้วเซตจาน1กล่องนะคะ แล้วก็เซตกาแฟ1กล่อง แล้วก็ได้ผ้าห่มอีก2ผืนนะสำหรับคลุมโซฟา อันนี้ลดราคานะอยู่ที่ผืนละประมาณ 15 ยูโรนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงที่เราจ่ายใบเสร็จอีกทีหนึ่งนะว่าจะลดไปอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่า นิดดูแล้วถ้าไม่ได้ลดราคาเขาจะลดให้เราประมาณ 20% นะ ประมาณนี้นะคะ นิดคิดแล้วก็คำนวณกับโนแมนนะคะ นิดบอกโนแมนว่า <laughs> ไหนๆซื้อแล้วซื้อไปเลยทีเดียวเนาะให้มันได้แบบว่า ไม่งั้นกล่องหนึ่งก็สำหรับ 6 คนนะคะ ซื้อไปเลยแบบสำหรับ 12 คนเนี่ยสำหรับ6คนเนาะ2กล่องก็ 12 คนนะคะ จานกาแฟเหมือนกันนะ คือให้มันได้ครบเลยทีเดียวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวขาดเกินเกินอีกนะ ถ้าแขกมา 8 คนอะไรเงี้ย แล้วมันมีสำหรับ 6 คนอ่ะ มันก็ขาดเนาะ ซื้อไปเลยแบบทีเดียวนะคะ ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 300 ยูโรได้อยู่นะ10,000เนาะ10,000 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นบ้านเราอะ่ะ โอ้โห นี่แค่จานนะเนี่ย โอเค ไปต่อนะ เดี๋ยวนี้อยากดูถ้วยนะคะ ถ้วยใส่ก๋วยเตี๋ยวสัก2ใบเนาะ ได้แล้วนะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวใบละ 12 ยูโรนะคะ แต่ว่าอีกใบหนึ่งมีลวดลายนะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านก็ได้นะคะ นี่เลยทั้งหมดที่เราได้โนเมนจ่ายไป 327 ยูโรกับอีก 10 เซนต์ คือของมันเยอะจนนิดไม่แน่ใจว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่เห็นนะจานก็12 13 ยูโรต่อหนึ่งใบนะ ก็ซื้อไปให้ครบ 10 ใบที่บ้านนะคะ แต่ว่า คือนิดอยากได้สีขาว แต่ว่าสีดอกไม้อะ <laughs> แซกมาอัน เนี่ยอันนี้อยากได้อยู่นะ แต่ว่ามัน คือมันยังไงอะมันมีอยู่3ใบนะ แต่ว่ามันมีตำหนิอะเออ ก็เลยไม่เอานะ เอาสีขาวมาอันนึงนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ แต่ว่าราคาเท่ากันนะ ราคาไม่ได้มากกว่ากันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปตรวจดูที่บ้านนะว่ามีจานใบไหนแตกบ้างอะไรเงี้ย เราก็จะได้เอามาเปลี่ยนนะคะ นิดกับโนแมนเราถึงบ้านแล้วนะ แล้วนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะคะ มีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเนาะ วันนี้จ่ายไปประมาณ 500 กว่ายูโรเลยนะคะ ถ้านิดนับคร่าวๆนะ ก็บางอย่างก็เห็นไปในใบเสร็จหรือว่าที่นิดพาไปดูนะคะ แล้วก็โนแมนแวะเติมน้ำมัน91ยูโร20 เซนต์นะ แล้วก็ใบเสร็จจากร้าน Kaufland นะคะ 46ยูโร73 เซนต์ใบเสร็จจากเครื่องดื่มอะไม่รู้อยู่ไหนนะ เพราะว่าอยู่ที่โนแมนนะคะ โนแมนจ่ายเนาะแล้วนี้ไปเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้จากร้านเฟรสนับเนาะ ร้านขายอาหารสัตว์นะคะ จ่ายไป 43ยูโร92 เซนต์แล้วก็ร้านขายขนมปังแล้วก็Metzgerei นะคะ ก็จ่ายไป 14ยูโร20 เซนต์แล้วก็อย่างร้านอิกซิกลุสเนาะนี่จ่ายไป 300 กว่ายูโรนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะ ได้มาทั้งจานถ้วยนะคะ ไม้แขวนเสื้อนะที่โนแมนได้มานะคะ อันนี้ตั้งใจเอามาแขวนเสื้อกันหนาวนะคะ เพราะว่าเสื้อกันหนาวเราจะมีน้ำหนักเยอะเนาะ ก็ใช้แบบไม้ที่มันหนาๆไว้นะคะแล้วก็ผ้าห่ม2ผืนนะสำหรับคลุมโซฟานะคะ ผ้าห่มผืนเก่า ที่คลุมโซฟามันบางนะ แล้วก็บางผืนเนี่ยคือเป็นรูแล้วนะคะ นี่ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนใหม่น่าจะดีที่สุดเนาะเราก็ได้กระดาษทิชชู่มานะคะ ของกินจากร้าน Kaufland ก็มีอาหารสำเร็จรูปนะคะ มี Brot ที่ได้มาเพราะลดราคานะ ก็ตั้งใจซื้อมาแช่แข็งด้วยนะคะ คุกกี้ขนมอะไรเงี้ยนะ น้องซาร่าอยากกินนะคะ ก็สั่งนี่ก็เลยซื้อมาเยอะนิดนึงนะ พวกคุกกี้นะคะ แล้วก็มีหลากหลายด้วยเนาะ นี่เลยนะคะ แบบไส้ช็อกโกแลต กระดาษเช็ดชู่นะคะนู่นก็เป็นคุกกี้ขนมเหมือนกันนะ แล้วก็เนยลดราคาก็ซื้อมาตุนนะคะ เทียนสำหรับคริสต์มาสปีหน้าก็ลดราคานะนี่ก็ซื้อมาตุนไว้เลยนะคะ มีเยอะไม่เป็นไรนะ ก็ใช้ปีต่อๆไปนะคะทรายแมวอย่างที่เห็นเลยเนาะนี่ซื้อมา4ถุงนะคะ ก็อยู่ได้ประมาณสัก2เดือน3เดือน4เดือน คือแล้วแต่เนาะว่าแมวอึในบ้านมากน้อยขนาดไหนนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็อาจจะอึบ่อยนิดนึง ช่วงหน้าร้อนก็ประหยัดไปได้เยอะนะแล้วก็ถุงนี้เหมือนกันนะคะ จากร้าน Kaufland เนาะก็มีขนมปังนะคะ ที่เก็บได้เป็นเดือนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็กระดาษเช็ดชู่นะคะน้ำมันนี่ได้มา2ขวดเนาะช็อกโกแลตนะคะของโนเมนลดราคานะ2ยูโร26เซนต์นะคะ แล้วก็ขนมน้องซาร่าฟิโอน่าเหมือนกันนะ ก็ซื้อสำหรับเดินทางไปฝรั่งเศสนะ จะได้มีขนมกินในรถนะคะ ก็เป็นขนมที่เด็กๆชอบกินเนาะก็ซื้อมาให้เด็กๆนะคะ ไม่ได้ลดราคานะพวกขนมนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นราคาปกติ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปซื้อปั๊มน้ำมันมันจะแพงเนาะก็ต้องซื้อตุนไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้มีอาหารแมวเนาะเป็นขนมนะคะของทานเล่นของแมวนะที่นิดให้ดูเลยนะคะนี่ซื้อมาอย่างละรสชาติ2รสชาติเนาะแล้วก็มีไส้กรอกจากร้านเบเกอรี่นะคะ คือเขาอยู่ในร้านเดียวกันนะแมสการายแล้วก็ขนมปังนะคะแล้วก็ได้พรมของโนแมนมา1ผืนนะก็พอดีนะคะโนแมนเขาเลือกเองก็ตามใจเลยนะเขาจะเอาแบบไหนยังไงนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเอาผืนใหญ่อะเขากลัวว่าเดี๋ยวที่นั่งเขาจะล้มได้ถ้าเขาแบบชักเข้าชักออกนะเขาก็เลยอยากได้ผืนเล็กนะคะ ที่แบบว่าพอดีไม่เอาเก้าอี้มาเทิร์นบนนี้อะไรประมาณนั้นนะลองเฉพาะเท้าเขาอย่างเดียวนะคะ ก็เลยได้ผืนนี้มานะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะ วันนี้ได้ของมาเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปหลายร้านเนาะไปตะลอนทัวร์เลยนะคะ แล้วก็อย่างพวกจานชามเนี่ย10 ปี 20 ปีเราจะซื้อทีนึงเนาะหรือไม่ก็ถ้าเราซื้อสำหรับ6คนอ่ะมันแตกไปบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือแบบ3คน4คนแล้วแต่เนาะครั้งนี้นี่ได้มาแบบว่าสำหรับ12คนเลยนะคะ โดยปกติแล้วนิดไม่ค่อยมีเพื่อนมาถึง12คนนะก็อย่างวันครอบครัวนะคะ ก็มีมา10คนเนาะมันก็เป็นอะไรที่ขาดไปแบบสำหรับชุด2ชุดอะไรเงี้ย คือมันมั่วไปหมดเลยเนาะมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ นี่ก็เลยซื้อมาตั้งใจให้มันเข้าเซตกันเลยนะ ทั้งชุดกาแฟแล้วก็ชุดจานนะคะ ได้มาแบบบอกตรงว่าสะใจจริงๆนะครั้งนี้แล้วก็นี้จะต้องโละของเก่าออกบ้างนะคะ อย่างข้างในตู้เนี่ยมันจะมีแบบหลายลายมากเลยนะ ที่มันไม่เข้าเซตกันนะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้ก็จะเป็นลายขาวดำนะคะ แล้วก็ลาย เซตแรกเลยนะ ที่เราซื้อกันบ้านหลังเก่านะคะ สีเทาน้ำเงินขาวเนาะ แล้วก็ในอย่างตรงเนี้ยก็เป็นสำหรับ6คนนะไว้ง่ายนะนิดซื้อเซตหนึ่งก็สำหรับ6คน6คนแล้วมันก็แตกไปทีละใบ2ใบอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่เข้าเซตนะคะ ครั้งนี้นี่ก็เลยไปซื้อให้มันเข้าเซตกันนั่นเองนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันก็จะมีแบบมีตำหนิบ้าง มีรอยบิ่นบ้างอะไรเงี้ย บางใบถ้ามันมีตำหนินี่ก็จะทิ้งเลยนะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งนิดก็ยังจะเก็บไว้อยู่นะคะเผื่อน้องฟิโอน่าปีหน้าย้ายบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าไปเช่าสำหรับ นักเรียนอะไรเงี้ยก็จะเหลือไว้ให้น้องฟิโอน่าบ้างนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่บอกว่าเราก็ต้องทิ้งไปบ้างนะเพราะว่าไม่งั้นมันก็เต็มตู้นะคะเราก็ไม่มีที่เนาะ โอเคค่ะแล้วนี่คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ